สวัสดีครับ พบกันกับมุมมอง ทองคำนะครับ ประจำสัปดาห์ในวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ สี่ ของการลงทุนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูตัวทองคำนะครับ ต้องบอกว่าทองคำเนี่ย มีการปรับตัวลดลงเยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัว สาม สาม สัปดาห์ที่แล้วหรือ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าตัวแท่งแดงที่ใหญ่ๆตรงนี้ครับ ตอนนั้นเนี่ยทองคำวิ่งไปถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ได้นะครับ แล้วก็ลงมาลึกมากนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นิดๆได้นะครับ แต่ว่าก็สามารถปิดสัปดาห์นะครับ อยู่ที่ตัวสีเขียวๆเลยครับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นั่นเองนะครับ คือมันก็มีหลายๆเรื่องนะครับ ที่ทำให้ตัวทองคำเนี่ยมีความผันผวนสูงขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวก็ กังวลเรื่องเงินเฟ้อ การขึ้นดอกเบี้ยจะเร็วขึ้นในการประชุมเฟด หรือการดีดตัวขึ้นของตัวบอนด์ยิลด์นะครับ ที่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วที่ หนึ่งจุดห้าสี่ ถ้าเกิดใครตามข่าวในอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ แต่ต่อมามีเรื่องของการประกาศ ตัว สวัสดิการ การขอสวัสดิการการว่างงานที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับตีไปตีมารวมถึงการที่ทางสหรัฐเนี่ย มีเหมือนกับต้องขออนุมัติเพดานหนี้จากสภานะครับ ทำให้มันเหมือนกับเดี๋ยวก็มีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่แล้วนะครับสำหรับกันยายนเนี่ยผันผวนจริงๆนะครับ ก็เราก็ ใช้ตัวกราฟเทคนิคนะครับ เป็นตัวปัจจัยในการเข้าจับจังหวะการลงทุน ก็ผมตีแนวรับแนวต้านตามที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคามันไปจ่ออยู่แถวๆตรงเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองนี้ก็คือตรงบริเวณเส้นที่เป็นค่าเฉลี่ยของ หนึ่งร้อย สัปดาห์นะครับ นี่ใช้กราฟสัปดาห์นะครับ ก็ค่อนข้างแน่นนะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าถ้าเกิดตัวแท่งเทียนอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ภาวะความกังวลของราคาทองคำที่จะเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ คือมัน มันไม่ได้ขาขึ้นแน่ๆแหละตอนนี้ คือมันเป็นจุดวัดใจครับสำหรับผมก็คือมองว่ามันจะกลายเป็นขาลงหรือเปล่า ซึ่งขาลงแบบถาวรของผมเลยนะครับ ก็คือจุดที่ทองคำเนี่ยหลุด หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หนึ่งห้าแปด อ่า โทษครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ นะ ถ้าทองคำหลุด หนึ่งหกแปดศูนย์ ผมว่า ค่อนข้างจะเป็นขาลงแบบเต็มตัวมากๆนะครับ แต่ตอนนี้คือมันปริ่มๆนะครับ อยู่ระหว่างแบบเฉียดๆจะเป็นขาลงนั่นเองนะครับ โดยที่มีเส้น อ่า trend line ตรงนี้นะครับ ผมตีไว้นะ ตรงนี้นะ เป็นเส้นเหมือนกับคอย พยุงไว้อยู่นะครับ ซึ่ง อ่า ก็จะมีแนวรับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า แนวหนึ่งนะครับ ที่มันเคยดิ่งลงไปแล้วก็มีแรงซื้อกลับมา แล้วก็แนวรับที่เส้น หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด หรือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ที่ผมได้เขียนไว้ตรงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็ใครสามารถเอามาดูได้ครับ เพราะงั้นแผนการก็คือว่าถ้าใคร เรียกว่าอยากจะเพิ่มสัดส่วนของตัวทองคำให้อยู่ไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวมนะครับ ก็สามารถทยอยซื้อสะสมได้นะครับ โดยที่ผมมองว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเป็นจุดที่น่าซื้อในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ หรือใครบอกว่าไม่อะฉันขอรอให้มันเหลือ หนึ่งหกแปดศูนย์ แล้วรอวัดใจตรงนั้นก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามันหลุด หนึ่งหกแปดศูนย์ แล้วเนี่ยผมว่า ไปรอแบบไกลๆเลยนะครับ ไกลๆนี่คือรอขนาดที่ว่าประมาณสัก หนึ่งหกสองหนึ่ง หรือแม้แต่ หนึ่งห้าสามเจ็ด เลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งมีโอกาสที่จะลงได้ถึงขั้นนั้นนะครับ ยิ่งถ้าอนาคตบอนด์ยิลด์ดีดมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนะ ความกังวลที่ทำให้บอนด์ยิลด์ ดีขึ้นมา เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่ากำหนดจากที่เฟดกำหนดนโยบายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะทำให้ ทองคำดิ่งลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนี้เรามาดูค่าอื่นๆนะครับที่มีผลกับทองคำด้วยกันนะครับ ก็อย่างเช่น Dollar Index นะครับ เราเห็นว่าช่วงที่ทองคำดิ่งเนี่ย Dollar Index มันวิ่งขึ้นพรวดพรวดเลยนะครับเนี่ยมันดิ่งมันมันพุ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งการพุ่งแบบเนี้ยเป็นแท่งเขียวยาวๆเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยค่อนข้างลบนะครับกับตัว ทองคำนะครับ ยิ่งดอลลาร์แข็งทองคำจะมีความน่าสนใจน้อยลงนะครับ เพราะงั้นอ่าเขา ตีเส้นไว้แล้วนะครับ ก็เราจะเห็นเส้นเหลืองนะครับเนี่ยมันไปทดสอบแล้วก็ย่อลงมาหน่อยนะครับ พูดง่ายๆคือ อ่าถ้าค่อยๆขึ้นไม่เป็นไร แต่ถ้าขึ้นแรงๆแบบนี้นะครับ หรือขึ้นแรงๆแบบนี้นะครับ แล้วทะลุแนวต้านเลยนะครับ อย่างเงี้ยทองคำจะโดนเทขายแน่นอนนะครับ ก็มองว่าเส้นที่เป็นแนวต้านสำคัญก็คือเส้นหนึ่งร้อยก่อนนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสามสาม ตอนนี้อยู่ที่ปิดที่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ก็ถ้ามันขึ้นไปได้ทะลุไปจนถึงทะลุ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดหก ที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยสัปดาห์เนี่ย ทองคำก็อาจจะแย่นะครับ ในเรื่องของแง่ sentiment นะครับ อ่ะพูดอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของตัว ค่าเงินแล้วกันนะครับ ค่าเงินเนี่ยก็เราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยลงทุนทองคำในกองทุนถูกไหมครับ กองทุนมันจะมีสองแบบก็คือแบบ hedge ก็คือ แบบเขาเรียกว่าควบคุม ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ กับ unhedge หรือว่าไม่ควบคุมไม่ป้องกันนะครับ ทีนี้เวลาบาทเนี่ยมันอ่อนค่าอ่อนค่าก็คือ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าบาทอ่อนค่า อย่างเงี้ยถ้าสมมติเราซื้อที่จุดจุดนี้นะครับ อันนี้เราไม่สนใจราคาทองนะ เราซื้อแค่เงิน เอาดอลลาร์เนี่ยมาซื้อใช่ไหม แล้วเราก็ไปขายที่ สามสิบห้า แบบนี้เราได้กำไรถูกไหมครับ เหมือนกันทันเหมือนกันครับกองทุน ถ้าเราซื้อทองกองทุนทองที่ไม่ hedge นะครับ สมมติเราซื้อตรงจุดนี้นะครับ ทองคำเท่าไหร่ไม่รู้แหละ สมมติทองคำราคาเท่าเดิม แต่ค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าขึ้น ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้น เราก็ได้มาอัตราแลกเปลี่ยน เพราะงั้น คำถามสำคัญคือถ้าเราคิดว่าเราจะเล่นแบบ unhedged หรือไม่ป้องกันความเสี่ยง เราต้องคาดว่า เงินบาทไทยน่าจะอ่อนค่าขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งการอ่อนค่านี้ผมก็ได้ทำการตีแนวต้านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่แนวต้านของตัวทองคำเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ ที่ตีไว้ก็ตั้งแต่ตอนนี้ สามสิบสามจุดหกหก นะครับ มี สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง สามสิบสี่จุดหกเจ็ด นะครับ สามสิบห้าจุดสี่ รวมไปถึงแบบขึ้นไปจุดพีคถึงขนาดที่ว่า สามสิบหกจุดสี่ นะครับ ซึ่ง สามสิบหกจุดสี่ นี่มันโคตรอภิมหาเยอะนะครับ สามสิบหกจุดสี่ เยอะขนาดไหนครับ ก็เทียบกับตอน ยี่สิบเก้า สามสิบ เลยครับ มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ ถูกไหม มันมันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับสำหรับการอ่อนค่าของค่าเงินมากขนาดนี้ คือคือส่วนตัวผมไม่เชื่อว่ามันจะอ่อนค่าเยอะขนาดนั้นนะครับ คิดว่า สามสิบสี่ อาจจะได้เห็น แต่ว่า สามสิบห้า นี่ ผมว่ามีโอกาสไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า มันจะขึ้นรวดเดียวมันก็ไม่ได้นะ มันต้องย่อบ้างนะครับ เพราะงั้นก็อันนี้ก็จะเป็นแนวทางแล้วกัน ถ้าใครแบบไม่อยากยุ่งเรื่องค่าเงินเลยก็เอา hedge แต่ถ้าใครอยากจะรอลุ้นเล่นระยะสั้นทองคำนะครับ ประมาณว่ากลัวทองคำลง แต่ว่าได้กำไรค่าเงินสรุปสุดท้าย balance กันพอดี ก็สามารถซื้อแบบ ไม่ hedge ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทองคำมันลงแล้วเราไม่ hedge เอ้ยแล้วเรา hedge fully hedge ทองคำลงเรา fully hedge เราก็จะโดนเต็มๆนะครับ โดยเฉพาะวันที่ค่าเงินอ่อนอ่อนค่าลงสำหรับค่าเงินบาท ตัวต่อมาที่เป็นปัจจัยเหมือนกันก็คือตัว ten year bond yield นะครับ ก็คือ ยู เอส Treasury ten year bond yield นั่นเองครับ เราจะเห็นว่าอ่ามันมีการดีดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเป็นไส้นะครับ ปิดคล้ายๆกับ spinning top นะครับ ก็คือเหมือนลูกข่างนะครับ เป็นลูกข่างที่หางชี้ขึ้น แบบนี้ก็คือมันยังทำให้ทองคำไม่ได้ดิ่งลงมาก แต่ถ้ามันขึ้นแบบอย่างเงี้ยโทษนะครับ ขึ้นแบบแนวแนวช่วงเนี้ย อย่างเงี้ยทองคำจะดิ่งมาก อย่างเงี้ยไอ้แท่งเขียวแบบเนี้ยทองคำจะดิ่งนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์กันว่าไม่ใช่เราดินักวิเคราะห์ครับ คาดการณ์ไว้ว่า มันน่าจะมีแนวโน้มที่ปีนี้ทั้งปีเนี่ย bond yield ten year หรือพันธบัตรสิบปีของสหรัฐเนี่ยอาจจะพุ่งสูงไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะถ้ามันพุ่งขนาดนี้นะครับ ราคาทองคำโดนกดดันแน่นอน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านักวิเคราะห์เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เป็นว่าเราก็ดูไว้แล้วกันนะครับ ว่าแนวต้านเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนที่ช่วงนี้ที่มันขึ้นมาแล้วใครจำมาได้ หุ้น tech หุ้น growth โดนเทยับนะครับ ทองคำมันโดนเทยับเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกันนะครับในการเฝ้าระวัง เพราะงั้นโดยสรุปภาพรวมแล้วเนี่ยทองคำดูเหมือนจะเสียแนวโน้มขาขึ้นค่อนข้างเยอะ อ่า ค่อนข้างไปทางขาลง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับ เป็นจุดวัดใจนะครับ ประมาณนี้ ส่วนสถิติอื่นที่เรามาดูกันนะครับ เรามาดู อ่า อัตราผลตอบแทนดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ ก็คือเราใช้ ยู เอส ten year tip นะครับ ก็คือหักด้วยอัตราเงินเฟ้อคาดหวังนะครับ ในการลงทุนในพันธบัตร สิบ ปี ก็พบว่าจากเดิมเนี่ยที่ผลตอบแทน อ่า ten year เนี่ยครับ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ หรือติดลบน้อยลง ตอนนี้มันก็ drop ลงไป ซึ่งการ drop แบบนี้ก็ทำให้ทองคำพอมีแรงหายใจหน่อยนะครับ เพราะถ้ามันขึ้นมาพรวดอย่างเงี้ย ทองคำก็จะโดนเทขายหนักนะครับ แต่ถ้ามัน sideway แบบนี้ทองคำก็จะเฉยๆ แต่ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็โดนเทลงมา ก็คือเขาเรียกว่าลงทุนพันธบัตร แต่เจอเงินเฟ้อเข้าไป เพราะช่วงนี้เงินเฟ้อเยอะถูกไหมครับ ก็ดูเอ๊ะถือพันธบัตรอาจจะไม่คุ้มเมื่อเทียบกับหักลบเรื่องเงินเฟ้อแล้วอะไรแบบนี้นะครับสถิติต่อมานะครับ ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจคือการดูในเรื่องของตัว อ่า อี ที เอฟ นะครับ ของกองทุนทองคำ เอช พี ดี อาร์ เราเห็นว่าเนี่ยเริ่มมีการถ้าใครติดตามคลิปนี้มาตลอดนะครับ คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เกินพันตันนะครับ คือมีการถือไอกองทุนเนี้ยถือครองถือครองทองคำเนี่ยมากกว่าพันตัน ตอนนี้มันก็โดนลดลดจำนวนลงมานะครับ เหลือแค่ เก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ ถ้าเรามาดูเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เราเห็นว่าหลายๆปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทองคำมันจะถูกเก็บขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีปีที่ สองพันสิบสาม นะครับ ถ้าใครจำได้คืออ่าช่วงที่เฟดเริ่มอ่าออกนโยบายเรื่องของอ่า คิว อี tapering นะครับ ก็จะทำให้ตัวของทองคำเนี่ยถูกเทยับเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถูกเทขายทั้งปีนะครับ คือขายมาทุกเดือนเลยนะครับ ห้าร้อย กว่าตันนะครับ ซึ่งเรามาเทียบกันกับปีนี้ครับ ตอนนี้ถูกเทไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เกือบ สองร้อย ตันแล้ว แต่มันใกล้หมดปีแล้ว มันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าสัญญาณสัญญาณหนึ่งได้นะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ทองคำอาจจะถูกเทแบบยับเยินก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับว่า flow fund flow เนี่ยมันเริ่มไหลออกมานะครับ ซึ่งจุดจุดหนึ่งมันอาจจะไหลไปทาง Bitcoin ก็ได้นะครับ อย่างถ้าเราดูกราฟ Bitcoin นะครับ เนี่ยมันก็หลังจากที่ถูกเทขายลงมาช่วง July ใช่ไหมครับ ช่วงเมษช่วง June มิถุนา July ครับ ก็มีการดีดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็จะไปจ่อแถวๆตรงเส้นค่าเฉลี่ย ไม่ใช่สิ ไปจ่อตรงแถวแนวแนวต้านนะครับ ที่ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน อยู่นะครับ ซึ่ง สี่หมื่นแปดพัน นี่ไม่น้อยไม่มากนะครับ อยู่กลางๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นขาลงแน่ๆสำหรับตัว Bitcoin ตอนนี้นะครับ ก็ทำให้เขาเรียกว่าอ่าเราเรามองในส่วนของทองคำเป็นอ่านอกจากเครื่องประดับที่ต้องใช้ใช้ในการเขาเรียกว่าความสวยงามหรือว่าอ่าความแสดงความมั่งคั่งอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวหนึ่งที่สำหรับ hedge ค่าเงินหรือว่า hedge อ่าตัวดอลลาร์อะไรเงี้ยครับ ก็มี Bitcoin นะครับ ซึ่งมีคนให้ความสำคัญเยอะมากทำให้มันมี flow ส่วนหนึ่งเนี่ยแม้แต่ผมเองก็แล้วกันผมก็มองว่าเออถ้า Bitcoin มันอย่างเงี้ยก็น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บไว้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็คือเก็บไว้อาจจะไม่เยอะเท่าทองแต่ว่า ก็น่าสนใจในการที่จะเก็บลงทุนไว้เพราะว่าดูเรื่องทั้งผลตอบแทนอะไรอาจจะสูงกว่าแต่ความเสี่ยงมากกว่าก็แล้วแต่นะครับ เพราะงั้นก็ทำให้ทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงมากกว่าที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็สำหรับทองคำนะครับ เราสามารถอนุมานได้ว่า ถ้าเกิดใครอยากจะขายนะครับอ่าแบบนี้เราจะเห็นต้านตรงนี้เนาะแถวๆสัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดมันมีแรงขึ้นอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วมันขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ย แล้วใครหลาย ๆ คนเชื่อว่ามันจะเป็นขาลง ผมก็ให้รินขายช่วงนี้ออกมาส่วนหนึ่งก็ได้ อาจจะช่วงนั้นอาจจะกำไรนิดหน่อยหรือเท่าทุนก็อาจจะก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะรินตรงนั้นมานะครับ เพราะว่าแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นยาวๆตอนนี้มันดูเริ่มน้อยลงแล้วหนึ่งคือเฟดน่าจะต้อง Q ลด คิว อี แน่ๆนะครับในภายในปีนี้แหละที่เฟดบอกไว้แต่ไม่ได้บอกว่าเวลาวันไหน อันที่สองคือในเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็มีการฉีดวัคซีนใน ดี ดี เอ็ม หรือ Develop Market ตลาดกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ การเปิดประเทศก็โอ้มีกันมากนะครับ เราจะเห็นว่าอย่างดูฟุตบอลเนี่ยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาก็นั่งกันเต็มสนามไปแล้วนะครับ นั่งชมกันเต็มอัฒจันทร์เพราะงั้นคือ Opening มันมันเปิดแล้วนะครับฉะนั้นความน่ากลัวกังวลต่อโรคระบาดอะไรนี้มันน้อยลงมากๆแล้วนะครับทำให้ทองคำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสนใจน้อยลงมากๆนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าผมคิดว่าทองคำเนี่ยกำลังเข้าใกล้สู่ภาวะขาลงแล้วนะครับ โดยเฉพาะหลังจากเนี่ยไตรมาสที่สี่เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็กำลังจะหมดไปภายในไม่กี่เดือนนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับมุมมองทองคำนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากขายของนิดนึงนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากที่หลายๆคน ถามมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปด หัวข้อนะครับ ก็ผมแบ่งตามนี้เลย Money Management จิตวิทยาการลงทุนพื้นฐานนะครับ โดยแบ่งเป็นทั้งกองทุน Macroeconomic หุ้นอ่านงบการเงินครับ แต่ถ้าใครสนใจ Cryptocurrency เฉพาะก็จะมีกราฟเทคนิค สี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ จริงๆ อันนี้ผมพูดไม่ไม่ครบนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ ศาสตร์เยอะๆก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ศาสตร์นะครับ ที่ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับในการลงทุน ใช้กราฟเพื่อจับจังหวะ คือคือกราฟมีข้อดีอย่างหนึ่งคือสมมุติ เรารู้แหละว่าหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันต่ำกว่ามูลค่าเหมาะสม แต่เรา อยากรู้ว่ามันจะลงได้อีกไหมนะครับ การใช้กราฟเทคนิคเนี่ยพอจะบอก เดาทางได้บ้างนะครับ ดีกว่าไม่มีหลักการอะไรเลยนะครับ ในการลงทุน เพื่อให้วางแผนซื้อเป็นไม้ๆได้ไม่ได้แบบซื้อบรรทุกไม้ที่เวลามันลงอะไรเงี้ยครับ อ่ะสุดท้ายก็เป็นเทคนิคในการลงทุนส่วนตัวนะครับ ในทุกสินทรัพย์ ก็ถ้าใครสนใจก็จะตกชั่วโมงเพียงละ หนึ่งชั่วโมง สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็แอด คิว อาร์ Code แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ถัดไปสำหรับคลิปมุมมองทองคำประจำสัปดาห์นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ